ของพ่อวันนะครับผมสำหรับงวดวันที่ สิบหก เมษายนอ้าวพ่อวันอยู่พอดีพ่อวันสวัสดีครับ อ้าว โอ้เป็นจะได้เนาะปฏิทินเงินล้านเฮางวดนี้
เข้าแท้
งวดนี้นี่
เข้าสองโตเข้า ว่าเข้าสองโตก็เข้า
งวดงวดก้อนนี่เป็น งวดก้อนนี่หลุดเนาะหกหกห้าเพราะว่ามันมีเลขอยู่มันเลขออกยากหกหกห้านี่ครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสำหรับงวดก่อนนะครับเรื่องที่เรามาทำคลิปนะครับ
อืม
หกหกห้านะครับสำหรับงวด หกเจ็ดนี่ก็ออกนะครับผมของเดือนมีนานะครับหกเจ็ด แตกสามโตห้าศูนย์เก้านะครับ
นี่ตัวนั้นก็เต็ม
ตัวนี้เต็ม
ตรงๆเลยนะ
ตรงๆเน้นๆเลยครับศูนย์ห้า ห้าศูนย์เก้าออกเก้าศูนย์ห้างวดของวันที่
เก้าศูนย์ห้า
ครับงวดนั้นเพราะวันได้หลายครับงวดนี้ก็ได้แต่งวดนี้นะครับผมนะครับก็คือว่าแล้วนะครับเนาะนะครับ บ่เข้าเด้อนะครับแต่ก็บ่แน่นะครับผมสำหรับงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับเห็นบ่นี่ครับงวดสิบหกเมษายนนะครับ ใช่ละ โอ้นี่ครับเด้อนะครับสำหรับงวดสิบหกเมษายนนะครับห้าเจ็ดแปด
อืม ตรงๆเลยตัวนี้
แคปหน้าจอไปเด้อครับผม
คล้ายๆคล้ายๆกับตัวนี้นะห้า เก้าศูนย์ห้านี่มันมันไปตรงๆเลยแบบตัวนั้นนะ
คล้ายๆ มันออกคล้ายๆกันตัวนี้
อืม
แบบคล้ายๆแบบลักษณะแบบโซนที่พอวันถือห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ห้าชุดนั้นนะ
เออเก้าศูนย์ห้า
มันออกมาลักษณะแบบนี้เลย
อืม
อืมนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ใดที่เขามาแล้วนะครับเด้อนะครับสำหรับปฏิทินเงินล้านนะครับพ่อวันนะครับผมสิบหกนะครับนี่เด้อพี่น้องนะครับใช่ละอุ้ยซูมกล่องมาถึกใช่ละ
นี
นี่โอ้
่
กล่องผิดกล่องผิด ห้า เจ็ดแปด ในสุดตัวของพ่อวันนี่มักตัวใดครับผม
บอกเจ็ดห้า
มักเจ็ดห้า
อืม
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
เอ้าสิบอกอีหลีบ่ห้าเจ็ดเจ็ดห้ามันมันมันออกเที่ยวหนึ่งหรอบ่ครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่บางต้นปี
ออก ว่างหันเอออกเลขท้ายหนึ่งเลขท้ายล้น
อืม โอ้อ่ะนะครับผม
สี่เจ็ดห้า นี่หลักคือยี่สิบบาทของว่า
ครับผมนี่ครับเด้อนะครับวัน ออกวันที่สิบหกวันพระนะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้านะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าเด้อนะครับผมนะครับ ตรงกับวันอย่างไรบ้างนี่ ตรงกับวันเสาร์นะครับผมนะครับงวดก่อนนะครับตรงกับวันศุกร์ แรมสิบห้าค่ำเดือนสี่นะครับงวดนี้มาตรงกันกับวันเสาร์นะครับผมนะครับแรมโอ้ขึ้นขออภัยครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า ขวบเดือนขวบปีพอดีตัวนี้ไหม
อืม
เอาบ่เนี่ยเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของปฏิทินเงินล้านนะครับของงวดวันที่สิบหกนะครับเดี๋ยวเขาจะมาขออนุญาตแจงให้เด้อนะครับ นี่นะครับแจงออกมาแล้วนะครับ ตัวที่พอวันมักตัวไหนครับ
มักตัวนี้แล้ว
ห้า
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
เออตัวนี้แหละตัวตัวเต็ม
เจ็ดแปดนี่
อืม
สองตัวนี่ที่วงกลมนี่
เออเออเออ
ตัวตัวแหมตัวมันแน่มันนี่
คือ ไปพุ่นไหน
ซื้อซื้อ เอาแปดเจ็ดห้า
เออเอาแปดเจ็ดห้า
อืมตามตามที่เคยมีโศกกันนี่ก็คือว่าแปดเจ็ดห้าเอาขออนุญาตยกดูครับเด้อครับเด้อ
อืมอืมอืม
แปดเจ็ดห้า พอวันละมัก
นี่นี่มักตัวนี้แปดเจ็ดห้านี่
คือมักมักย้อนย้อนถอยหลังลงมา
อืมมักมักย้อนมักย้อนไปสินะ
อืม สุว่าสุว่า
เพราะว่าตัวนี้มัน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 อย่างนี้มันบ่นี่
ครับ
มันขึ้นเทิงเขาเขาไล่ขึ้นเทิง
อืม
อะไรมาแต่เทิงก็ห้าเจ็ดแปดจังสินะ
แต่ส่วนมากสิถือจากใต้ไปเทิง
ส่วน เออส่วนมากมันจะขึ้นไปจังสี่
แปดเจ็ดห้าสิ
เออเออ
นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปเด้อนะครับผม นะครับแคปแคปหน้าจอไปเลยนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับพอวันนะครับปฏิทินเงินล้านนะครับตามไปเลยเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ ถือว่าหลุดนะครับผมนะครับแต่สถิตินี่ก็เดินดีตลอดนะครับตั้งแต่เก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์เก้านะครับแล้วก็มา
เออ
หกเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับมามาหลุดงวดนี้ครับผมมาหลุดงวดนี้
เออ มารุดงวดงวดลงวันที่หนึ่งแล้วมัน
หนึ่งเมษายนนี่ก็กลับมาตามใหม่ครับผมกลับมาตามใหม่นะครับงวดวันที่สิบหกนะครับห้าเจ็ดแปดนะครับห้าเจ็ดแปดเด้อพี่น้องแต่พอวันมักว่ามักให้ซื้อ
เออเออเออ แปดเจ็ดหาสิ
แปดเจ็ดห้านะครับแต่สองตัวนี่พอวันมัก
หลังเทวาสิบคน
หาวะ
มักเจ็ดแปดถึงเจ็ดห้า
เจ็ดหามักเจ็ดหา
มักเจ็ดห้าเจ็ดแปด
อืม
นะครับผมก็เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผม
อืม นี่นี่นี่อ่านมักตัวนี้
อืมเพราะวันมักแปดเจ็ดห้า
อืม
โอ้นะครับผมกับ งามอยู่เลยครับเลขงวดนี้นะครับผมนะครับแต่หาแปดเนี่ยเขาว่ามันเลขอาถรรพ์เนี่ยมันสิออกบ่เนาะหาแปด
เขาเขาก็ต้องซื้อกลับไปกลับมา
ตัวใดใหญ่
กลับตัวนี้ไปหาตัวนี้อีกคือกันกับที่มันออกหกเจ็ด
นี่เด้นี่
แปดเจ็ดห้า
นี่
นี่เด้นี่กลับอยู่นี่เด้
อืมไม่ได้แล้วว่ามักให้ซื้อกลับไปกลับมาครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
ออกออก
ใช่ ยาย
อันนั้นน้ำโชคโอ้ยหนังสือโชคหรอก
เลข เลขที่ตรงกันกับวันมันออกวันเสาร์
นี่มันเป็นอย่างนี้
ยายเราว่าวันศุกร์
นี่นี่นี่
อ๋อ
ประมาณสิบกิโลบ่เห็นบ่มี
โอ้วังวังวัง
อ๋อแล้วมานี่ตี
ครับนี่ฉลากอันเลขตัวนี้นะครับเด้อนะครับฉลากออกวันศุกร์นะครับเห็นบ่นี่ครับมีสิบแปดโอ้ย
นั่นแหละเด็กใหญ่มันออก
สิบแปดเต็มเต็ม นะครับสิบแปดกลุ่มเลขตัวเดียวกันสิบแปดนี่ครับของของของงวดที่ผ่านมาดีกว่าวันศุกร์เอาย่าเปิดมังวันเสาร์มั้งครับมันจะเป็นตัวไหนวันเสาร์
เด็กใหญ่มันออกหก
นี่ดีวันเสาร์นี่
อืมเจ็ดหามาเต็มเต็มเลย
ตาพื้มึง ใส่
นี่ นี่
โอ้นี่นี่นี่ครับพี่น้อง ตาละวัดเจ็ดหามาเต็มๆนะครับเพราะว่าเลขปฏิทินนี่ครับเห็นบ่นี่ครับผม
เจ็ดหาตัวเดียวเลยเด้
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ตรงกันเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ
เออ
นี่ ฉลากออกวันเสาร์เห็นบ่นี่ ตาละว่ามีเจ็ดหาพร้อมนะครับมีเจ็ดหาติดน้ำเลยครับผมมีเจ็ดห้านะครับมีเจ็ดห้า
อืม เจ็ดหา
เจ็ดหาติดมาพร้อมนะครับสำหรับออกวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเห็นออกวันศุกร์ที่ผ่านมามีหนึ่งแปด หนึ่งแปดตรงๆหนึ่งแปดจังๆนะครับงวดนี้ก็ยังติดหนึ่งแปดอยู่ได้ตานี่ นี่ติดหนึ่งแปดนี่
อืม หนึ่งแปดก็มี
แสดงว่า สมมติเล่มนี้นี่แม่นพอแล้วกันนะครับผมแม่นพอแล้วอยู่ครับพี่น้อง อ่ะหนึ่งใดหนึ่งแค่เด้อนะครับผมนะครับมาเขา
นี่นี่มันมันแค่ตัวกันเลย
อันนี้ตัวกันนี่
อ่ามูนี่มูนี่นะ
เอามาหลายบ่อน
อันนี้ตัวเด่นมันนี่นี่มูตัวเด่นมัน
นี่ตัวเด่นมาติดเจ็ดหา
เจ็ดหาติด
มาติดสามหาอีก
อืม
สามหานี่ก็หมกเลขดังคือกันครับหนึ่งมีนาอันนี้โอ้สถิติเก่าเล่มนี้มันเป็นเล่มโบราณเลยตัวนี้
เออ
โอ้ สมัยเนี่ยแต่ หาซื้อบ่ได้ตัวนี้นี่
บอหล
โอี้ยอ้าวพี่น้อง
คือปอ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม